สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ทรงศักดิ์นะคะ
ธงชัย
เออธงชัย
เห็นไหมของฉัน
เปลี่ยนชื่อพี่เขาเฉยเลยนะคะ
เปลี่ยนชื่อเฉย
รายการสดนี้ครับ
รายการสดใช่
ครับผม
รู้จักแอมมี่ได้ยังไงคะ
ทาง เขาเรียกว่า Facebook ใช่ไหมครับ Facebook เนาะครับผม
Facebook ไปค้นหายังไงเจอ
เป็นคนส่ง ว่าต้องการไปทำงานที่ต่างประเทศเขาส่ง
อ๋อ
ไลน์มาผมเลยเข้าไปที่ว่าแอมมี่งานไต้หวันแล้วก็ขึ้นมาเลยครับ
อืม อ๋อ โอเค แล้วตัดสินใจนานไหมกว่าจะมา
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์เป็นคนจังหวัดอะไรคะแนะนำตัวหน่อย
ครับผม จังหวัดอุบลครับผม
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ39ครับ
อืมสนใจอยากไป วันนี้มาดูงานเป็น โรงงาน
โรงงานผลิตแผ่นสเตนเลสนะครับ
ใช่
ครับผมที่นี่ดูให้ว่าตรงนี้ก็เหมาะกับเรา
นะคะ ได้เนาะโอเค
ครับผม
ก็เดี๋ยวส่งใบสมัครให้แล้วก็ให้นายจ้างคัดเลือก ถ้าติดงานนี้ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีก็วันวีซ่านะคะ
ครับผม
แล้วก็วันมาบิน โอเค